สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารสาระดีๆมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุทุกท่านให้ได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับข่าวสารความคืบหน้าเงินบำนาญ สามพัน บาทนะครับก็เป็นข่าวสารที่ผู้สูงอายุก็รอคอยกันนะครับว่าเมื่อไหร่จะได้เงินสักทีล่าสุดนะครับทางเพจที่มีชื่อว่าศูนย์วิจัยรัฐสวัสดิการนะครับ ได้ออกมาเผยว่านะครับเงินบำนาญนั้นใครเสนอเท่าไหร่และจะได้เงินตอนไหนและก็มีลุ้นว่าจะแจกจริงแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมในรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับรับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับข่าวสารความคืบหน้าเงินบำนาญ สามพัน บาทนั้นนะครับล่าสุดก็มีลุ้นว่าจะได้เงินจะแจกจริงแน่นอนนะครับซึ่งก็เป็นข่าวสารจากเพจที่มีชื่อว่านะครับศูนย์วิจัยรัฐสวัสดิการ ได้ออกมาเผยข้อมูลที่สำคัญนะครับว่าเงินบำนาญ สามพัน บาทนั้นใครจะแจกจริงๆและเงินจะได้ตอนไหนนะครับ โดยเพจศูนย์วิจัยรัฐสวัสดิการนะครับได้โพสต์ข้อความและข้อมูลว่าการจับตานโยบายสวัสดิการด้านผู้สูงอายุ ผลการให้คะแนนนโยบายสวัสดิการด้านผู้สูงอายุพรรคที่ได้คะแนนมากที่สุดก็เป็นพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชาติรองลงมาก็เป็นพรรคแรงงานสร้างชาติพรรคไทยสร้างไทยพรรคพลังประชารัฐและพรรคชาติไทยตามลำดับนะครับ สำหรับพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชาติเป็นพรรคที่มีนโยบายสวัสดิการผู้สูงอายุที่มีความก้าวหน้าที่สุดโดยนโยบายเงินบำนาญผู้สูงอายุ สามพัน บาทถ้วนหน้าและด้วยผลงานที่ผ่านมานะครับจากการผลักดันเรื่องเสนอร่างกฎหมายบำนาญก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะปัดตกกฎหมายไปนะครับขณะที่พรรคแรงงานสร้างชาติเสนอนโยบายผู้สูงอายุ สามพัน บาททั่วหน้าเช่นเดียวกัน ส่วนพรรคไทยสร้างไทยนะครับแม้มีนโยบายบำนาญประชาชน สามพัน บาทแต่ด้วยเงื่อนไขการเข้าถึงสิทธิ์ของสวัสดิการนะครับส่งผลให้มีคะแนนรองลงมานะครับ ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐมีนโยบายเบี้ยผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดเริ่มที่ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับขณะที่แนวทางการผลักดันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับรวมถึงผลงานที่ผ่านมาในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาก็เน้นไปที่การจ้างผู้สูงอายุซึ่งเป็นวัยที่ควรเกษียณและทำงานมาทั้งชีวิตนะครับแล้วก็ทางเพจได้ให้ข้อมูลว่าเงินบำนาญ สามพัน บาทนั้น ใครจะมีโอกาสแจกจริงที่สุดนะครับ โดยในหนังสือก็ได้ระบุข้อมูลไว้ดังนี้นะครับ นโยบายด้านสวัสดิการผู้สูงอายุข้อเปรียบเทียบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจาก ที ดี อาร์ ไอ ที่เหมาะสมนะครับถ้าวัดจากเกณฑ์ระดับเส้นความยากจนจะอยู่ที่ระดับ สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะครับสำหรับพอกินพอใช้พออยู่ในชีวิตประจำวันโดยไม่ลำบากมากเริ่มอันแรกก็ที่พรรคก้าวไกลนะครับนโยบายสวัสดิการทั่วหน้าช่วงสูงวัยนโยบายเงินผู้สูงวัยเดือนละ สามพัน บาทสร้างระบบดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับ โดยความทั่วหน้าก็คือประชาชนทุกคนก็ได้ สามพัน บาทนะครับ และปริมาณเงินที่สอดคล้องกับความต้องการก็คือเพิ่มเงินสูงวัยให้เป็นอัตราเดียวกันแบบทั่วหน้าเดือนละ สามพัน บาทภายใน สี่ ปีนะครับ จากเดิมที่รัฐบาลมีการจัดสรรเบี้ยยังชีพสำหรับสูงวัยแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุตั้งแต่เดือนละ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท จัดสรรงบประมาณโดยเฉลี่ยในการดูแลผู้สูงอายุหรือคนพิการที่ติดบ้านติดเตียงนะครับประมาณ เก้าพัน บาทต่อคนต่อเดือน ทั้งนี้นะครับพรรคก้าวไกลเสนอนโยบายสวัสดิการในหลายประเด็นและคำนวณงบประมาณแล้วนะครับว่าจะทำได้จริงโดยใช้งบประมาณ หกแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับสำหรับเงื่อนไขการได้รับสิทธินั้นนะครับก็คือประชาชนที่เป็นคนไทยสัญชาติไทยทุกคนได้รับสิทธิ์ในบำนาญทั่วหน้าเดือนละ สามพัน บาททุกคนนะครับ แนวทางการผลักดันนโยบายก็คือทำเสร็จภายใน สี่ ปีนะครับ มาที่พรรคถัดไปนะครับก็คือพรรคพลังประชารัฐก็มีนโยบายผู้สูงอายุเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ระดับเส้นความยากจนอยู่ที่ สามพัน บาทมาออกนโยบายนะครับโดยนโยบายสวัสดิการผู้สูงอายุก็จะเป็นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็รับ สามพัน บาท อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปรับ สี่พัน บาท และอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปก็รับเงินถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ โดยความถ้วนหน้านะครับก็คือประชาชนทุกคนก็สามารถได้รับเงินนี้ ปริมาณเงินที่สอดคล้องกับความต้องการก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับ ส่วนเงื่อนไขการรับสิทธินั้นนะครับประชาชนที่เป็นคนไทยสัญชาติไทยทุกคนก็สามารถได้รับสิทธิ์ ส่วนแนวทางการผลักดันนโยบายก็คือทำให้เสร็จสิ้นภายใน สี่ ปีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพรรคพลังประชารัฐนี้นะครับก็มีนโยบายบำนาญ สามพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าพรรคพลังประชารัฐจะแจกเยอะกว่าพรรคอื่นหน่อยนะครับก็คือว่าแจกถึง ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าจะหาเงินมาจากไหนเอามาแจกนะครับส่วนพรรคถัดไปนะครับก็คือพรรคไทยสร้างไทยนะครับของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับโดยเป็นการเสนอนโยบายตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสูงวัยนะครับชูจ่ายเบี้ย สามพัน บาทเป็นเฟสแรกนะครับเฉพาะคนที่มีรายได้ไม่เพียงพอนะครับโดยความถ้วนหน้านะครับประชาชนสูงวัยตามเป้าหมาย ห้า ล้านคนนะครับปริมาณเงินที่สอดคล้องกับความต้องการก็คือใช้เงินประมาณ สี่แสนล้านบาทนะครับส่วนเงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์เฉพาะผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอเท่านั้นในเฟสแรกนะครับ ส่วนแนวทางการผลักดันนโยบายก็คือทำให้เสร็จสิ้นภายใน สี่ ปีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพรรคไทยสร้างไทยนี้นะครับก็ชูนโยบายนะครับตั้งแต่เกิดจนถึงสูงวัยนะครับจ่ายเบี้ย สามพัน บาทแต่ว่า สำหรับเฟสแรกนะครับจะจ่ายเฉพาะคนที่รายได้ไม่เพียงพอนะครับก็คือห้าล้านคนนะครับแต่ว่าผู้สูงอายุก็มีกว่าสิบกว่าล้านคนนะครับก็อาจจะเป็นจ่ายเป็นชุดๆไปนะครับแต่ว่าก็มีแหล่งที่มาที่ไปของรายได้นะครับแล้วก็ทางพรรคไทยสร้างไทยนั้นนะครับก็ได้นำร่างกฎหมายของบำนาญประชาชนเข้าสู่สภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกหนึ่งพรรคนะครับก็คือพรรคประชาชาตินะครับโดยนโยบายคนชรา สามพัน บาทต่อเดือนถ้วนหน้าเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับความถ้วนหน้าก็คือประชาชนคนไทยทุกคนนะครับส่วนปริมาณเงินที่สอดคล้องกับความต้องการก็คือ สามพัน บาทนะครับ สำหรับเงื่อนไขการรับสิทธินั้นนะครับประชาชนทุกคนที่มีบัตรประชาชนและมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปรัฐจะมีเงินบำนาญ สามพัน บาทนะครับเพื่อให้เป็นการดูแลผู้สูงวัยนะครับส่วนแนวทางการผลักดันนโยบายก็คือทำให้เสร็จสิ้นภายใน สี่ ปีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับประสบการณ์การผลักดันใน สี่ ปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากเป็นพรรคฝ่ายค้านจึงไม่ได้มีผลงานผลักดันนโยบายด้านสวัสดิการชัดเจนนะครับแต่ว่าทางพรรคประชาชาตินี้นะครับเคยเสนอร่างบำนาญประชาชนเดือนละ สามพัน บาทเข้าสู่สภาแล้วนะครับแล้วก็มีการอภิปรายในสภาด้วยนะครับแต่ว่าถูกทางรัฐบาลนะครับปัดตกกฎหมายนี้ออกไปนะครับทำให้กฎหมายบำนาญ สามพัน บาทนะครับไม่ได้ไปต่อนะครับก็สำหรับข้อมูลทั้งสี่พรรคที่กล่าวมานี้นะครับทุกพรรคก็เห็นตรงกันนะครับว่าต้องแจก สามพัน บาทภายใน สี่ ปีก็คือปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับและสำหรับพรรคที่มีโอกาสแจกเงิน สามพัน บาทมากที่สุดก็คือพรรคก้าวไกลนะครับก็มีนโยบายที่มาที่ไปของเงินชัดเจนนะครับว่าถ้าแจก สามพัน บาทจะเอาเงินมาจากที่ไหนมาให้นะครับแล้วก็ถ้าจะได้ สามพัน นะครับก็จะแจกให้ทันภายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับยังไงแล้วนะครับผู้สูงอายุทุกท่านก็อยู่กันให้นานๆนะครับอยู่กันให้ได้ใช้เงิน สามพัน บาทกันก่อนนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ